สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างกันค่ะ ของว่างของเราวันนี้เนี่ยเขาจะออกไปในแนวทางของขนมหวานนะคะ แต่ว่าก็เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบน้อยนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลย เมนูของเราวันนี้เนี่ยก็จะเป็นขนมปังครีมสดสอดไส้ด้วยผลไม้สดนะคะ ก็ตามชื่อเลยก็คือจะเป็นขนมปังที่ด้านในเนี่ยจะเป็นผลไม้สดกับครีมสดล้นๆเลยนะคะวัตถุดิบสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้ค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นกีวีแล้วก็ส้มนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นผลไม้อย่างอื่นได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสับปะรดหรือว่าสตรอเบอรี่เบอร์รี่อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ วิปปิ้งครีมแล้วก็ขนมปังค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของส่วนผสมต่างๆนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากหรือน้อยแค่ไหนค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจากหั่นขอบขนมปังก่อนค่ะ เพราะว่า วันนี้เนี่ยเราไม่อยากให้เขา มีขอบนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครไม่ได้สนใจว่าจะมีหรือไม่มีขอบเนี่ยก็เอาตามที่สะดวกได้เลยค่ะ แล้วก็ขนมปังเนี่ยวันนี้เราเลือกใช้เป็นแผ่นที่ค่อนข้างหนานะคะ เป็นแบบว่าให้เขาหนาขึ้นมานิดนึง ถ้าเป็นบางๆเนี่ยเวลาทำออกมาแล้วก็อาจจะดูไม่สวยได้นะคะ แล้วก็เวลาหั่นขอบเนี่ยห้ามกดมีดแรงเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดมีดแรงเกินไปขนมปังของเราเนี่ยก็จะฟีบแบนแล้วก็ไม่สวยนะคะ ให้ค่อยๆสไลด์มีดเบาๆมือแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ สวนครัวก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมาบอกค่ะ คือว่าวันนี้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นส้มเนาะ เวลาที่เราจะปอกส้มเนี่ยเขาจะมีใยสีขาวๆติดออกมาด้วย ถ้าหากว่าเราจะปอกให้แบบไม่มีใยติดออกมาเนี่ย วิธีทำเลยก็คือให้เราตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราปิดไฟเลย พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ปิดไฟแล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ผลส้มของเราลงไปค่ะ จับเวลาประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็ตักส้มของเราขึ้นมาแล้วก็นำเขาไปน็อกในน้ำเย็นทันทีเลยนะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้ส้มของเราที่เวลาปอกออกมาเนี่ยไม่ค่อยติดใยขาวๆออกมานะคะ อันนี้พอครบเวลาแล้วเราก็ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นเดี๋ยวเราจะมาปอกให้ดูค่ะว่าเวลาปอกเนี่ยใยขาวๆเขาจะเป็นยังไงค่ะ ผลนี้นะคะคือส้มที่เราแช่ในน้ำเดือดนะ เนี่ยเวลาปอกอะใยขาวๆก็จะ ไม่ติดตัวผิวส้มนะคะ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็สามารถเอามือลอกออกได้ง่ายๆเลย ปอกเสร็จนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เราจะเทียบให้ดูเลยระหว่างอันที่เอาไปลวกน้ำร้อนกับอันที่ไม่ได้ลวกนะ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยใยที่ติดๆอยู่เราก็สามารถเอามือแกะๆออกได้ค่ะ ปอกเปลือกส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อมาเราก็จะมาหั่นส้มกันค่ะ เนื่องจากส้มเนี่ยเวลาที่เราจะ รับประทานเขาเนี่ยตรงด้านหัวของส้มเนี่ยที่เป็นขั้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างเหนียวนะคะเนี่ยส่วนที่เราตัดออกไปคือเขาจะมีความเหนียวแล้วเวลาเคี้ยวเนี่ยจะเคี้ยวค่อนข้างยาก แต่ว่าก็อาจจะเป็นส่วนที่มีกากใยที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรานำมาทำขนมเนี่ยคือก็ไม่ควรมีนะ เพราะว่าเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราเสียอรรถรสในการกินนะคะเราก็เลยต้องนำเขามาหั่นแล้วก็ผ่าแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เอาเม็ดข้างในออกนะคะ ก็จะได้ส้มแบบสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากใครไม่ซีเรียสเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถวางส้มลงไปทั้งกลีบเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลากินเนี่ยก็อาจจะกัดโดนเม็ดบ้าง อันนี้ก็ต้องทำใจยอมรับนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกีวีค่ะ กีวีเนี่ยเราก็จะหั่นให้หนานิดนึงนะ ก็หั่นเป็น แว่นแบบครึ่งแบบนี้ธรรมดาได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะหั่นเป็นแว่นกลมๆทั้งลูกเลยก็ได้นะ อันนี้เอาตามที่เราสะดวกได้เลย เมื่อเราหั่นผลไม้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำเขามานาบไว้กับตัวทิชชู่นะคะ เพื่อให้เขาดูดเอาซับเอาน้ำส่วนเกินออก เวลาที่เรานำมาวางบนครีมเนี่ยเขาจะได้ไม่ไหลลงมานะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ วิปปิ้งครีมเนี่ยก็ตีให้เขาตั้งยอดแข็งไปเลยก็ได้นะคะ เวลาที่เรานำไป ทาบนขนมปังเนี่ยเขาจะได้ไม่ละลายออกมาแล้วก็เลอะเทอะนะคะ ในวิปปิ้งครีมเนี่ยใครจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยก็ได้นะ ก็จะทำให้ตัวครีมมีความหวานนัวๆน้อยๆก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ใส่เลยนะคะ เพราะว่าเราชอบความหวานจากผลไม้กับความอมหวานอมเปรี้ยวของส้มเนี่ยก็ทำให้เขาเข้ากันดีกับครีมเหมือนกันนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลลงไปอาจจะหวานเกินไปได้ ต่อมาเราก็จะมาประกอบร่างกันเลยค่ะ วางขนมปังลงไปบนแผ่นฟิล์มแรปแบบนี้นะคะ ฟิล์มถนอมอาหารเนี่ยคือเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องห่อให้เขาอยู่ทรงค่ะ เราก็เลยใช้ตัวฟิล์มถนอมอาหารเนี่ยมาห่อ วางขนมปังลงไปข้างบนแล้วก็ เริ่มประกอบร่างกันเลยค่ะ บีบครีมลงไปนะคะ บีบให้ทั่วแล้วก็ให้หนาเลยนะ ให้หนาขนาดแบบพอดีเท่าๆกันนะ อย่าให้ด้านนึงแฟบกว่าด้านนึงสูงกว่า อันนี้เวลาตัดออกมาก็อาจจะไม่สวยได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางผลไม้ลงไปด้านบนแบบนี้ค่ะ ผลไม้เนี่ยใส่แน่นๆได้เลยนะ เพราะว่าเราทำกินเองไม่ได้ทำขายเนาะ ก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องกำไรหรือว่าขาดทุนนะคะ หลังจากวางผลไม้ลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะบีบครีมลงไปด้านบนอีก1ชั้นค่ะ บีบหนาๆได้เลยนะอันนี้ แต่ว่าถ้าใครแบบชอบแบบไม่อยากเลี่ยนมากก็สามารถลดอัตราส่วนของครีมลงได้นะคะ เมื่อเราบีบครีมด้านบนเสร็จแล้วเราก็วางขนมปังอีกแผ่นลงไปทับแบบนี้เลยค่ะ กดลงไปให้แน่นได้เลยนะ แต่ว่าอย่ากดแรงเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวไส้ทะลักออกมานะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ฟิล์มถนอมอาหารเนี่ยพันให้รอบแบบนี้ค่ะ รัดให้แน่นเลยนะ เขาจะได้อยู่ทรงค่ะ จากนั้นก็ใช้มือกดๆแล้วก็เคาะด้านเหลี่ยมๆทั้ง4ด้านเลยนะ เขาจะได้ ครีมเขาจะได้แบบแทรกลงไปทุกส่วนของทุกอนูของผลไม้อะค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเขาไปพักไว้ในตู้เย็นจนกว่าครีมจะเซ็ตตัวดีนะคะ อย่างต่ำๆเนี่ยก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำกีวีก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าใช้ผลไม้อะไรก็ได้นะ จะใช้เป็นสตรอเบอรี่เบอร์รี่ต่างๆได้หมดเลย ตอนนี้เนี่ยเราก็พักไว้ในตู้เย็นจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นครึ่งเขาเพื่อนำไปจัดเสิร์ฟค่ะ หั่นออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็หั่นให้ครบทุกชิ้นแล้วก็นำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูขนมปังครีมสดสอดไส้ด้วยผลไม้สดของเราในวันนี้ อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยด้วยวัตถุดิบไม่กี่อย่างเอง แล้วก็ มีทั้งความอ้วนแล้วก็มีประโยชน์จากผลไม้ด้วยนะคะ แล้วก็เมนูนี้เนี่ยทำง่ายแล้วก็ทานง่ายมากๆเลย จะเป็นอาหารเช้าก็ได้หรือว่าเป็นอาหารว่างก็ได้ก็เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ